สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆคนเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็มา ชมในเรื่องของการประกอบ JR Forza 450 นะครับ ที่ให้มาในกล่องก็จะมี กล่องใหญ่กล่องนี้นะครับ อันนี้คือกล่องใหญ่สุดเลย นะครับ แล้วก็จะมากล่องอันนี้ แล้วก็มาตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีชุด เป็นชุดบูมนะครับ กับลวดแท่งคันชักนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยในการประกอบนะครับ ก็ต้องใช้เวลาก็น่าจะประมาณชั่วโมงหนึ่ง แต่อันนี้ผมจะมาบอกเพื่อนๆแบบคร่าวๆนะครับ ว่า ในเรื่องของการประกอบฮอ JR Forza เนี่ย ไม่ยากเลยนะฮะ ผมไม่ได้ประกอบนะ แต่ผมจะ มาฉีกถุงนะครับ แล้วก็มาบอกกับเพื่อนๆว่าเราต้องเริ่มชิ้นไหนก่อนอะไรยังไงนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็หยิบขาสกีมา 1 ชิ้นนะครับ พร้อมกับตัวเพจล่างตัวนี้นะครับ อันนี้ผมจะไปแบบเร็วๆเลยนะครับ เอาใส่ไปตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ มันจะมีตัว 3 ชิ้นนะครับ อยู่ step ที่ 1 step ที่ 1 ก็คือว่าเราต้องแกะถุงนี้ก่อนเลยนะครับ เราต้องเริ่มแกะ step ที่ 1 ก่อนนะครับ step ที่ 1 ฉีกถุงเลยนะครับ เทออกมานะครับ มันก็จะมีตัว main shaft ที่ออกมานะครับ ออกมานอกถุงแล้วก็ มันจะมีพลาสติกอยู่ 3 ชิ้นนะครับ เราแกะออกมาแล้วนะครับ ต่อมาก็เป็น step ที่ 2 นะครับ step ที่ 2 อันนี้มันจะต้องใช้เวลาเยอะนะฮะ แต่ว่าเพื่อนๆอยากจะชมผมประกอบนะครับ มันก็ต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะครับ กว่าจะเสร็จนะครับ มันไม่สามารถที่จะประกอบแค่ประมาณ 10 นาที หรือ 5 นาทีก็เสร็จแล้วมัน ไม่ได้นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะหาไอ้ตัวนั้นก่อนที่มันเป็น 3 ชิ้นนะฮะ อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่นะครับ อยู่นี่ นะครับ ตัวนี้ แกะเลยนะฮะ อันนี้จะเป็น step ที่ 3 step ที่ 2 ไปแล้วมั้ง step ที่ 2 คือตัวนี้ ตัวประกับบูม ตาม อันนี้คือประกอบตามสไตล์ของผมเลยนะครับ ผมจะแกะตัวนี้ออกมาก่อน ที่มันมี 3 ชิ้นแบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ
Bueno, que al final estuve en mi casa. Bueno, en mi ex casa. Pero sí, una fiesta está Qué bien. Si ellos vienen, me avisan, ¿vale? ¡Volver el circo, papá!
นี่นะครับใส่ไปแล้ว3ชิ้น
Todo bien.
เสร็จแล้วเราก็ เราหา
Dame un segundito.
กล่องน้อยๆไว้ใส่น็อตสักถาดเล็กๆอยู่ถาดหนึ่งนะฮะ
Sabes que esta fiesta es del revés, ¿no? ¿Por qué no te vas a tu puta casa?
La concursante más insistente de la historia.
ใช้ 1.5 หาน็อตตัวยาวนะครับ
No es una noche para estar solo.
ขันจากทางด้านใต้ขึ้นมาเลยนะครับ
Linda fiesta que montaste, ¿eh?
มันจะมีแหวนด้วยนะอันนี้แปลว่าไม่มีแหวนแปลว่าไม่ใช่
Globitos, Una mierda.
แหวนอยู่ไหนแหวนอยู่ไหนชุดน็อตที่มีแหวนนะครับ
Parece que va a un poco el gato.
Pues sí, un poco, ¿no?
เจอแล้วนะฮะอยู่นี่
Ay, tampoco ustedes entendieron el dress code, ¿no? ¿Del revés? Bueno, mira, al parecer no somos los únicos. Ya, con permiso.
น็อตเกลียวปล่อยตัว ยาวนะครับ
Les tengo que volver a enviar la invitación para que se enteren.
แล้วก็ แหวน
Lo siento, Lu, yo siempre seré una dama refinada. Ah, sí. ¿Dónde dejo esta mierda? Pues
ขันยึดมาเลยนะครับจากด้านใต้ของขาสกี
¿Qué se viene?
Patético.
ทั้งสองข้างนะครับ
Querida, no sigamos pronto.
มีข้างหน้าแล้วก็
A mí tampoco me apetece verte más de lo estrictamente necesario.
มีข้าง หลังนะครับ
Bueno.
Pues a disfrutar, ¿no?
เอาพอตึงๆนะฮะแล้วก็ต่อไปก็เป็นเฟรมข้างนะครับ ขันแค่2ตัวหน้านะครับตัวหลังไม่ต้องขันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวตัวหลังจะใส่บอลลิงก์นะครับ
Vámonos. Ronnie. A tu madre. Tengo una botella por allá. Ah, tío, tranqui, no te rayes. No vayas a ser que me ponga duro toda la sexualidad.
Hola. ¿Qué vas a cambiar? No tienes ni puta idea, bro.
เดี๋ยวในเรื่องของเบสิกนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องขอพักไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ เพราะว่า เพื่อนๆหลายคนที่กำลังฝึกตามกันอยู่เนี่ย ผมบอกเลยนะว่าครับต้องใช้เวลา นะครับ กว่าจะ nose in ได้ กว่าจะหันข้างได้ กว่าจะ เดินทางถอยหลังได้นะครับ ก็ ผมก็จะพักไว้แค่นั้นก่อนนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่มารับชมนะครับ ก็ฝากกดติดตาม แล้วก็จะได้ชมกับเบสิกพื้นฐานในการฝึกหงายท้องในขั้นต่อไปนะครับ
Vale.
ตอนนี้ผมทำในส่วนของ
Todo bien.
เป็น normal อยู่นะครับ พอเราได้โครงนี้แล้วนะครับ แล้วก็
Tienen el de abajo.
มาบล็อกแบริ่งเลยนะครับ
Vale, ¿cómo 20 baños?
Bueno, abajo en la cocina hay un baño muy lejos. El último, ese. ¿Te estás quedando o qué? Guapo.
เราก็เอาตัวอลูตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไป สังเกตว่า
Tenemos.
ไอตัวที่มันได้ฉากนะครับ ตัวเนี้ยมันจะอยู่ข้างหลังนะครับ ตัวยาวตัวใหญ่ตัวจะอยู่ข้างล่างนะครับ ส่วนตัวเล็กจะอยู่ข้างบน ก็ใช้สกรูเกลียวปล่อยตัวเล็กนะครับ ยึดตรงกลางก่อนนะ ครับ
Los el plato estaba súper bueno, ¿verdad? Me ha gustado mucho.
เดี๋ยวค่อยเอาเกลียวละเอียดมาใส่อีกทีหนึ่งนะครับ
Bonito.
สำหรับคลิปนี้ผมก็จะทำการ ถ่ายทำแค่ 10 นาทีนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตอนที่ 1 นะครับ แล้วเดี๋ยวถ้าเพื่อนๆสนใจที่จะประกอบเองนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายเป็นตอนที่ 2 ประกอบไป ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ คลิปนี้ก็จะมีความยาวแค่ประมาณ 10 นาทีนะครับ ใส่ ตัวรูนี้เข้าไปนะครับ ให้ตัวแนวฉากอยู่ข้างหลังนะครับ อันนี้ต้องใช้เกลียวละเอียดนะครับ ขันทั้งสองข้างนะครับ เดี๋ยวผมหาก่อน ถุงเกลียวละเอียดอยู่ไหนเนี่ย
¿Qué tal?
Muy bien. ¿Y tú?
อยู่แถวๆนี้แหละครับ แต่หาไม่เจอ
Oye, que gracias por tu bonito. Funcionó.
เจอแล้วครับ
Eso.
อยู่ในนี้
Sí.
Es un orgullo, ¿no? Pero también
No lo hice para ser
อยู่ตรงแถวประกับบูมนะครับ นี่ครับ เกลียวละเอียด
Lo hice
สำหรับคลิปนี้ก็ คงจะต้องสิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจนะครับ ที่จะประกอบเองทำเองนะครับ ก็เชิญ ชมคลิปถัดไปนะครับ ในตอนที่2นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมเอกสายหมุนด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาขึ้นบล็อกแบริ่งนะครับ โทษที บล็อกแบริ่ง main shaft แล้วก็ main gear นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ